เอามันคือบ่ออก กดอีกบ่
อ่าพี่น้อง มามาพี่น้อง โอ้ยตำบักหุ่งปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ บักโม่กินแจ้ฮ้อนพี่น้อง สดๆร้อนๆมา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 ทนง channel ตำบักหุ่งใส่เทียงมื้อนี้วันที่สิบห้ามีนาเนาะครับเอามื้ออื่นรุ่นกัน ได้เลขก็ คอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ มีบักโม่ มีทูน กินกับตำบักหุ่งเขาบ่ได้เอาใบมันมา ป่านะครับเอาพี่น้องหวัดดี คือเก่าพ่อกันคือเก่ามื้อนี้บ่ได้ประมาณดอกมื้อนี้ พอไปเบิ่งไปเบิ่งมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องบ่ได้ประมาณมากินข้าว บ่ได้ประมาณว่าวันที่เท่านั้นเท่านี้มื้อนี้สิบห้าเบิดมื้อเนาะครับวัน ศุกร์ที่สิบห้าเบิดมื้อยังครับ มาแข่งพี่น้อง มามามา เอฟ ซี พี่น้องทั้งไก่ ทั้งไก่ไทยลาวเขมร อืม อังอืมพี่น้อง ว้า บ่ได้ตำให้เบิ่ง ตำคือกันกับพี่น้องตำละตำใส่ครก บักหุ่งจากต้นพี่น้อง พิษแต่โมมีขนมเส้น ปิดออกจากต้นมาเลยพี่น้องเนี่ย อืม อืม บ่ได้กินเป็น สำหรับตำบักหุ่ง บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นสีแดดๆ ก็อยากสมหรือมาลองมึง แดดฮ้อน ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่ให้การติดตามโดยดีมาตลอด ลง channel ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันบ่ได้ใส่พริกสุกเนาะ บ่แดงมาล่า แซ่บพี่น้องแซ่บ กิน ได้บรรยากาศแดดๆร้อนๆตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย สุดปุดคือกันละ จำได้บ่พี่น้อง อืม โอ้เผ็ดละบัดนี้ กับผักบุ้งพี่น้อง ตำบักหุ่ง ผักบุ้งที่เขาเกิดจากธรรมชาติ น้ำไหหน้า ฝนตกมามัน ถือฝนมันก็ปง โอ้ครับ เจ้าผักบุ้งที่ พ่อค้านิยมปลูก ขายนั่นเป็นผักบุ้งที่ใส่ผัดใส่ทอด จากธรรมชาติพี่น้องเอ้ย สายเดียวคือเก่าพี่น้อง มาเลิกสวดโจโก้คือเก่าเนาะ หมักแข้งหรือหมักเขียพ่วง แซ่บเกิดเองนะห้อยห้องให้ห้องหน้า บ้านๆเนาะพี่น้องคลิปผมมันเป็นคลิปบ้านๆธรรมชาติธรรมชาติ แซ่บกินของธรรมชาติพี่น้องหากินเอง โอ้โหกับ วิจากต้นมา บางน้อยนึงพี่น้องเพราะ การกินบ่เบิด แล้วลูกหลานเขามาเขาต่ำกินไหม เลิกโรงเรียนมา โอ้ เอาพี่น้อง กินหวานตบท้ายไป สุกดีแรงดี แซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> ผมก็ข้าเพิ่นโฆษณา หวานดีพ่อม ผมมาลองเมืองถึงคือโฆษณาวะ อืม แก้เผ็ดได้อยู่พี่น้องแก้เผ็ดอยู่ ฮ้อน เข้าสู่ ใกล้สิเข้าเมษาพี่น้องเอ้ย เอากินกันเท่านี้ล่ะพี่น้องกินหลายบ่ กินไปแน่แล้วก็อิ่ม ติดตามไลค์แชร์เลยพี่น้อง หัวใจไลค์แชร์อยู่กับพี่กับน้องคือเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆที่พี่น้อง เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามน้องนง channel เราก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆถ้ามีเวลามื้อยากเราก็บ่ได้เฮ็ด เพราะว่าเราต้อง มีภารกิจ แต่ละมื้อต้องเดินต้องไป มื้อใดง่ายเราก็เฮ็ด ก็เพิ่งมาเนาะครับเพิ่งผมไปเข้าไปซื้อน้ำมัน ซื้อน้ำมันใส่ติ๊กเอามาใส่โม่ใส่เนี่ยสามร้อยนะ จะรถรถแนวไปเติมที่ปั๊มข้างในอำเภอเอ้า มื้อนี้มีเท่านี้พี่น้องพบปะกันพี่น้องคิดฮอดพี่น้องคือก็ ว่าติดตามไลค์แชร์หัวใจแอป TikTok พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย บ่สามารถสิ ออกสื่อได้ <coughs> ก็หลาย <coughs> คนพอสมควรที่เขามาคอมเมนต์เข้ามา ก็ขอขอบคุณขอบคุณและพี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ